ไปนะครับ อนัตตาคืออะไรครับ
เราไปดูพระสูตรที่พระเจ้าใช้อนัตตา มันคืออะไรก็ต้องดูว่าพระเจ้าใช้อย่างไรนะพระเจ้าถามภิกษุรูปเป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกษุบอกไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมก็คือต้องเดินไปสู่การแตกสลายการดับสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาใช่ไหม มาละโผล่มาละอนัตตาเห็นไหมมันมาจากเหตุอะไรล่ะไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนแตกสลายก็คือเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตาก็คือคำอธิบายของสิ่งที่แปรเปลี่ยนและดับไปแตกสลายไปสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าอนัตตานะ สิ่งที่ไม่เที่ยงก็แสดงว่ามันต้องมีการเกิดปรากฏหนังสือไม่เที่ยงไม้ไม่เที่ยงอาคารนี้ไม่เที่ยงคนไม่เที่ยงก็ต้องมีตัวมาให้เรียกแล้วใช่ไหมว่าตัวอะไรที่มันไม่เที่ยงก้อนหินไม่เที่ยงน้ำไม่เที่ยงอากาศไม่เที่ยงต้นไม้ไม่เที่ยงคนไม่เที่ยงสัตว์ไม่เที่ยงต้องมีสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมาก่อน <coughs> มีตัวตนให้เรียกว่าตัวแล้วตัวนั้นเนี่ยมันเป็นอนิจจังเปลี่ยนเปลี่ยนถึงจะเป็นนามธรรมก็ตามนะนามธรรมไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานามธรรมเช่นรายยกขึ้นมาสุขอันหนึ่ง ทุกคนรู้จักสุขทุกคนรู้จักทุกข์นะสุขไม่มีใครแช่อยู่ทั้งวันไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันมีการเกิดขึ้นมาหายไปเกิดขึ้นมาหายไปเห็นไหมมีสมุทัยเกิดมีนิโรธคือดับสิ่งใดมีสมุทัยเกิดนิโรธดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตานะ เวลาพูดเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้าจะพูดมุมของอริยสัจคือเกิดกับดับถ้าพูดอีกมุมหนึ่งจะพูดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ถ้าพูดอีกมุมหนึ่งจะพูดอุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏวโยคือเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆคือทิฏฐสารยตตังปัญญายติเสื่อมเรื่อยๆไม่หยุดเสื่อมนี่คือมุมการพูดของพุทธเจ้าซึ่งทั้งหมดก็คือเกิดกับดับนั่นเองถ้าเอามารวมกันทั้งหมดก็คือเกิดสมุทัยหรืออุปาโทต่อมาก็จะเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงต่อมาก็จะเป็นทิฏฐสารยตตังปัญญายติคือเสื่อมเรื่อยๆต่อมาก็จะเป็นนิโรธคือดับนะหรือมรณะต่อมาก็จะเป็นอนัตตาสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักแล้วหายไปเนี่ยอนัตตาตัวตนมันมีชั่วคราวสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าขณะที่สิ่งนั้นเนี่ยมันมีการเกิดขึ้นและหายไปเราเห็นมันหายไปแต่เราไม่ได้หายไปตามมันใช่ไหมนั่นแหละพุทธเจ้าบอกตรงเนี้ยจะทำให้เรารู้ว่าเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตมันเป็นคนละตัวกันนะ เนี่ยประเด็นง่ายๆแค่นี้ถ้าเราสังเกตอะไรตั้งแต่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปนะเราจะรู้ว่าเรากับมันไม่ใช่ตัวเดียวกันโยมเห็นสุขเกิดขึ้นมา ดีใจเกิดขึ้นมาดีใจหายไปเราไม่ใช่อารมณ์ดีใจไม่ใช่อารมณ์สุขแต่เราเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปมันกับเราคนละตัวกัน นี่ ทำยังไงเราจะเห็นขันธ์ห้าเป็นคนละตัวกันแบบนี้จึงต้องเข้าไปดูการเกิดการดับของมันทั้ง5ตัวแล้วเราจะได้ปัญญาตรงนี้ดังนั้นอนัตตาก็คือใช้อย่างนี้นะมาจากอะไรนะโยมต้องเข้าใจเรื่องเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิทัปปัจจยตาที่บอกเมื่อวานใช่ไหมดังนั้นเมื่อสิ่งนี้มีเมื่อไม่เที่ยงมีทุกขังจะมีถ้าไม่เที่ยงเกิดขึ้นทุกขังจะเกิดขึ้น ถ้าสิ่งไม่เที่ยงไม่มีทุกขังก็จะไม่มีเหมือนกันนะดังนั้นอนัตตามาจากการที่เห็นทุกข์ถ้าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาถ้าทุกขังไม่มีอนัตตาก็ไม่มีนะ นั้นเนี่ยปฏิจจสมุปบาทมันเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องทุกอย่างเกิดจากเหตุปัจจัยการแตกสลายเกิดจากเหตุปัจจัยคือไม่เที่ยงผู้เจ้าจึงบอกนะอนิจเจทุกขสัญญาถ้าเธอเห็นไม่เที่ยงเธอจะเห็นทุกขังคือแตกสลายทุกเขอนัตตสัญญาถ้าเธอเห็นทุกขังเธอจะเห็นอนัตตานะเห็นแตกสลายปุ๊บจะเข้าใจอนัตตาเลยอ๋อตัวตนมันมีชั่วคราวหนังสือก็มีชั่วคราวอาคารนี้ชั่วคราวคนชั่วคราวสุขชั่วคราวสัญญาความจำก็ชั่วคราววิญญาณก็ชั่วคราวเกิดดับตลอดอย่างนี้นะ อนัตตาเป็นอย่างนี้ นะ เนี่ยทำความเข้าใจให้ดี พระสูตรแบบนี้มีเป็นร้อยๆพระสูตรนะ นั่งอ่านไปเรื่อยๆจะค่อยๆเข้าใจ
อยากให้พระอาจารย์อธิบายขยายความ สิ่งที่ชาวพุทธเข้าใจผิดเรื่องกาลามสูตร ข้อถัดไปถามว่าธรรมารมณ์มโนวิญญาณเป็นตัวเดียวกันหรือคนละตัวกับสังขาร และการเชื่อมหรือสอดรับกันในสายปฏิจจสมุปบาทของสลายตนะกับสังขารขออธิบายครับ
ในเรื่องกาลามสูตร กาลามสูตรที่เข้าใจผิด ที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือพระชอบพูดกันว่าอย่าไปเชื่อแม้แต่คำพระพุทธเจ้าเพราะพูดไว้ในกาลามสูตรนี่คือยกพระสูตรก็ยกผิดนะเพราะไม่ได้ศึกษาพระสูตรนะก็เลยยกผิดเพราะเขาไปยกข้อสุดท้ายนะว่าอย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนสมโนโนครุนะพระองค์ไม่ได้บอกว่าอย่าฟังคำตถาคตคำตถาคตเนี่ยต้องฟังต้องเชื่อนะ แต่อย่าเชื่อว่าสมณะผู้พูดเป็นครูของตนนะนั้นสมณะเนี่ยผู้เจ้าบอกพระองค์เนี่ยเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ที่เก่งที่สุดก็ครูคนอื่นยังไม่เก่งเท่าก็อย่าเพิ่งไปเชื่อต้องเชื่อตถาคตตถาคตเก่งที่สุดเก่งกว่าคำพุทธเจ้าไม่มีขัดแย้งกันลองไปดูพระสูตรที่พุทธเจ้าให้เชื่อคำตถาคต ชนเราใดเนี่ยนะ ชนเราใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน พระองค์ยืนยันเลยว่า <coughs> ภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมารมารในที่นี้คือความตายวัฏฏะที่เป็นที่อยู่ของความตายฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารคือความตายเป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูก็คือความตายเช่นกันฉลาดต่อวิวัฏฏะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยูชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและที่ที่มฤตยูไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้ง ประตูนครแห่งความไม่ตายนะตถาคตได้เปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษมกระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิดนะคำพูดพระเจ้าไพเราะมากพระสูตรนี้ไพเราะนะ เราลองสาธยายไปเรื่อยๆจะรู้สึกซาบซึ้งนะ พระองค์ยังตรัสอีกว่านะสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ไหนบอกไม่ให้ฟังคำตถาคตเนี่ยตัดไว้ตรงๆเลยต้องฟัง คำตถาคตต้องฟังด้วยดีต้องเงี่ยหูฟัง ต้องตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียนนะต้องเชื่อต้องฟัง เห็นนะ เพราะเหตุแห่งการไม่ศึกษาคำตถาคตนั่นเอง ธรรมารมณ์มโนวิญญาณเป็นตัวเดียวกันหรือไม่ไม่ใช่ มโน การรับรู้ทางธรรมารมณ์จะประกอบด้วย3อันผู้เจ้าบอกมโนคือใจมโนวิญญาณแล้วก็ธรรมารมณ์ใจหรือจิตเนี่ยนะเป็นคนเข้าไปรู้ธรรมารมณ์ ขณะที่มโนเข้าไปสัมผัสพวกเนี่ยจะเกิดมโนวิญญาณคือการรับรู้ขึ้นนะเป็นอย่างนี้การเชื่อมหรือสอดรับกันในสายปฏิจจสมุปบาทของสลายนะกับสังขารสลายนะกับสังขาร ไหนไปดูสายปฏิจจ์สิ ก็ไม่เห็นมีอะไรสลายนะ มันได้มาจากนามรูปนั่นเองสลายนะแล้วเราบอกว่าสังขารนะสลายนะได้มาจากนามรูปนามรูปกับสังขารนี่ตัวเดียวกันนั้นเนี่ยผู้เจ้าเปลี่ยนแค่ชื่อเพื่อที่จะเชื่อมไปนะสู่สังขารทั้งหลายลองไปดูปฏิจจ์ที่หมุนไปมาทั้งสองอันสิ พวกเราต้องท่องปฏิจจ์ได้ตรงนี้ถึงจะเข้าใจนะเนี่ยลองดูปฏิจจ์แบบนามรูปปฏิจจสุบาทแบบหนึ่งที่พระเจ้าตรัส จะสุดแค่วิญญาณกับนามรูปเพราะมีนามรูปจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปไม่ถึงอวิชชาเห็นไหมสุดแค่นี้ดูดีๆนะตรงนี้นะตัวนามรูปตรงนี้นะพระองค์จะเปลี่ยนเป็นสังขารที่เหลือเหมือนเดิมหมดเห็นนะเป็นสังขารแล้วก็เลยขึ้นไปสังขารทั้งหลายแล้วขึ้นมาอวิชชาโยมต้องจำพวกนี้อยู่ในหัวหมดเลยแล้วจะรู้ว่าพระเจ้าเปลี่ยนคำนิดเดียวปุ๊บที่เหลือเหมือนเดิมนะนี่คือการเชื่อมคำกัน โยมจะเข้าใจว่าอ๋อสังขารกับนามรูปก็คือตัวเดียวกันนามรูปถูกวิญญาณถูกดึงวิญญาณออกไปหนึ่งนามรูปก็จะเหลือสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารแค่นั้นเองสี่ธาตุนี้คือนามรูปนะ นั่นตรงนี้ท่องให้คล่องนะสังขารก็อันเดียวกันสลายนะใช้แทนกันก็ได้
ตอนนี้เหลือ10คำถามนะครับ หลักธรรมของผู้ครองเรือนข้อไหนที่จำเป็นและทำให้ทุกคนเข้าใจกันลดความขัดแย้งโต้เถียงครับ
อยากลดความขัดแย้ง ลดการโต้เถียง ให้ลดธรรมะสองอย่างออกจากใจ อิจฉากันตระหนี่กันจอมเทพเนี่ยมาถามพระตถาคต บอกว่าอะไรเป็นเหตุให้ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรมนุษย์เนี่ยนะเทวดาทั้งหลายเนี่ยทั้งที่ไม่อยากเบียดเบียนกันไม่อยากทะเลาะกันแต่มันก็เบียดเบียนกันทะเลาะกันอะไรคือเหตุปัจจัยผู้เจ้าบอกว่าอิจฉาและมัจฉริยะอิจฉาคืออิจฉามัจฉริยะก็คือความตระหนี่นี่แหละทำสองอย่างนี้แหละคือเครื่องผูกพัน สัตว์ทั้งหลายจอมเทพก็เลยถามผู้เจ้าต่อไปว่าแล้วความอิจฉาและความตระหนี่นั้นเกิดมาจากอะไรผู้เจ้าก็ตอบว่า เกิดมาจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก เรารักอะไรเราไม่รักอะไรนั่นแหละเดี๋ยวจะเกิดอิจฉาเกิดตระหนี่ขึ้นแล้วแล้วจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งยังมีปฏิจจสุบาทของความตระหนี่ด้วยนะ ว่าความตระหนี่ก็เกิดมาจากตัวตัณหานั่นเองนะดังนั้นการตระหนี่การหวงกั้นนะ มันเกิดมาจากตัณหา เพราะมีตัณหาจึงมีการแสวงหามีการได้ปรงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมาจับอกจับใจตระหนี่เห็นนะตระหนี่ หวงกั้น เรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นคือการทะเลาะเบาะแว้งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคมบาปอกุศลเป็นอเนกจึงเกิดขึ้นนี่อาการจิตของมนุษย์ทั้งหมดเลยตระหนี่มาจากอะไรมาจากตัณหานั่นเองตัณหาแล้วจะแสวงหามีได้มีปรงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมาจับอกจับใจตระหนี่ นะ แล้วที่สุดก็ทะเลาะกันนี่คือปฏิจจสุบาทลำดับขั้นของการเกิดขึ้นแห่งการทะเลาะเบาะแว้งของสัตว์ในโลกหน้าที่โยมคือรีบละนันทีให้ไวที่สุดนะเกิดตัณหามาแล้วรีบวางเกิดพอใจมาแล้วรีบวางอยู่อุเบกขาให้ได้อุเบกขาไม่มีเสียหายเลยพระองค์บอกพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้แค่นั้นเองโทษมันนิดเดียวนะดังนั้นสร้างอารมณ์อุเบกขาให้ได้ก่อน แต่อุเบกขายังไม่ใช่วิมุตตินะ ดังนั้นก็ต้องเห็นโทษของมันโทษของมันคือความไม่เที่ยงความเสื่อมและความดับนะ
ครับเราจะแผ่ผลบุญที่กระทำแล้วให้แก่บิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้หรือไม่ท่านจะได้รับหรือไม่เช่นการทำทานหรือนั่งสมาธิการอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วมีวิธีการทำและส่งถึงได้อย่างไรครับ
พุทธเจ้าอนุญาตให้ทำได้ตรัสไว้ในเรื่องของทิศหกจะถึงอย่างไรละอกุศลหรือนิวรณ์ห้านะพุทธเจ้าตรัสกับวาเสฏฐาการแผ่เมตตาเนี่ยหลักการก็คือละนิวรณ์ห้ากามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจวิจิกิจฉาห้าอย่างห้าตัวนี้นะมีหลักการเดียวไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
ผู้ที่ฆ่าตัวตายเราสามารถทำบุญหรือช่วยแก้กรรมให้เขาได้อย่างไรครับ
หลักการเดียวกันคือทำบุญอุทิศให้ไม่มีวิธีอื่นช่วยอะไรไม่ได้แล้ว คนตายไปแล้วนะ
การนั่งสมาธิมือจำเป็นต้องประสานกันหรือไม่อันนี้พระอาจารย์ตอบแล้วนะครับพระพุทธเจ้าเคยมาประเทศไทยหรือไม่เหตุใดจึงมีรอยพระพุทธบาท
อ๋อไม่มีพวกรอยพวกนี้ทำขึ้นทีหลังทั้งนั้นนะพระเจ้าไม่เคยบัญญัตินะ
การไปสังเวชนียสถานทำให้เราเจริญในธรรมได้ดีขึ้นหรือไม่มีข้อดีอย่างไรถ้าเมืองไทยการไปเขาคิชกูฏไม่แน่ใจว่าสะกดผิดหรือไม่เทียบได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องไปของจริง เพราะพระเจ้าตรัสไว้ลองไปดูพระสูตรที่พระเจ้าตรัสนะสำหรับกุลบุตรผู้มีศรัทธานะการที่ได้ไปดูในสังเวชนียสถานสี่เนี่ยนะก็เป็นเหตุให้เกิดปิติเกิดความเลื่อมใสเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ได้นะอานนท์ภิกษุทั้งหลายหรือภิกษุณีทั้งหลายหรืออุบาสกทั้งหลายหรืออุบาสิกาทั้งหลายผู้มีศรัทธาจักพากันมาสู่สถานที่สี่ตำบลเหล่านี้โดยหมายใจว่าพระตถาคตได้ประสูติแล้วณที่นี้บ้างพระตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วณที่นี้บ้างพระตถาคตได้ประกาศอนุตตรธรรมจักรให้เป็นไปแล้วณที่นี้บ้างพระตถาคตได้ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณที่นี้บ้างดังนี้นะ อานนท์ ชนเหล่าใดเที่ยวไปตามเจดีย์สถานจักมีจิตเลื่อมใสทำกาละแล้วชนเหล่านั้นจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ภายหลังแต่การตายเพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้เป็นช้อยหนึ่งของอารมณ์เท่านั้นที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไม่ใช่ยืนยันว่าจะได้ 100% เพราะอย่างพระองค์บอกว่าผู้ที่รักษาศีลห้าจะได้สุคติโลกสวรรค์แต่ถ้าบอกว่าคนรักษาศีลห้าทุกคนจะได้สุคติโลกสวรรค์ผู้เจ้าไม่ยอมรับด้วยนะดังนั้นความละเอียดของคำพุทธเจ้าทุกคำเลยนะโอ้โหมีความหมายหมดเลยปริพาชกเข้าไปเห็นคนรักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในนรกคนผิดศีลห้าไปเกิดในสวรรค์เลยมาถามผู้เจ้าผู้เจ้าก็เลยอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่าอานนท์บุคคลมี10จำพวกในโลกคนบางคนทุศีลเนี่ยแต่เคยฟังธรรมสั่งสมสุตตะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเคยประพฤติปฏิบัติเนี่ยพวกนี้พ้นอบายได้นะไปสู่ติโลกสวรรค์ได้ น้ำหนักการฟังธรรมปฏิบัติธรรมมีเยอะนะมีน้ำหนักมากกว่าศีลหลายร้อยเท่านะดังนั้นแค่เราระลึกได้ปุ๊บเนี่ยจิตสามารถบรรลุธรรมได้ อันนี้ก็ประโยชน์ของสังเวสีนะ
ตามพุทธวจนะการจุดธูปเทียนบูชาพระมีหรือไม่ครับ
ไม่มีไม่เคยบัญญัติไว้ จุดเทียนก็มีบัญญัตินะให้แสงสว่างถ้าห้องมันมืดก็จุดเทียนกันนะส่วนธูปก็ไม่ได้มีบอกไม่ทำก็ได้ไม่ทำทั้งชีวิตโยมก็หลุดพ้นได้นะการบูชา ไปดูการบูชาผู้เจ้าอย่างสูงสุดเนี่ยบูชาได้ ด้วยอย่างไรนะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนะเทวดาเอาดอกไม้มาโปรยลงนะดอกไม้สวรรค์ผู้เจ้าบอกอานนท์ยังไม่ใช่นะเนี่ย เนี่ยเทวดาดอกไม้มาโปรยนะผู้เจ้าบอกอานนท์การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่ได้รับการสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่อานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่เห็นนะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่งปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นชื่อว่าเขาสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดสุดยอดแล้วนะแค่นั้นแหละนะ เรามานั่งสมาธินี่บูชาตถาคตอย่างสูงสุดแล้วเดินตามท่านศรัทธาท่านกระทำตามนะ ไม่มีอะไรเลิศกว่านี้แล้วนะ
การที่ฟังและอ่านคำบาลีตามพุทธวจนะแล้วไม่เข้าใจจำไม่ได้ จะทำให้ไม่สามารถอยากต่อการหลุดพ้นหรือไม่ สำหรับผู้ใหม่เริ่มต้นอ่านเล่มไหนดีครับ
เล่มไหนก็ได้คำพุทธเจ้าดีหมดนะ เข้าใจแค่ไหนเอาแค่นั้นส่วน เราทำพระสูตรง่ายๆก็ปฐมธรรมตามรอยธรรมก้าวย่างอย่างพุทธคฤหัสถ์ชั้นเลิศสี่เล่มเนี้ยพระสูตรง่ายๆพื้นๆเช่นฆราวาสชั้นเลิศเนี่ยหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัดอย่าเคร่งเครียดเครียดครัดมากกับการทำมาหาอยู่หากินและตั้งหากินโดยเป็นธรรมนะสองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญเนี่ยก็ภาษาธรรมดาผู้เจ้าตรัสเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วศีลห้าก็คำผู้เจ้าไม่เข้าใจไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมาเนี่ยคำผู้เจ้าบัญญัติทั้งนั้นดังนั้นอย่าบอกว่าคำผู้เจ้ายากนะคำผู้เจ้ามีทั้งง่ายทั้งยากนะอยู่ที่ว่าเรามีความรู้แค่ไหนมีอินทรีย์แค่ไหนนะสั่งสมสุตตะมาแค่ไหนนะนั้นเราสั่งสมสุตตะน้อยเราก็รู้น้อยธรรมดานะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆฟังอ่านไปเรื่อยๆก็จะเข้าใจเองจำไม่ได้ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกขอให้จำได้คำเดียวที่พระเจ้าตรัสกับคำนี้ไงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงสักบทเดียวนะก็จะเป็นไปเพื่อความสุขแก่เขาตลอดกาลนานโยมอยู่มา3 วัน นะ จำละนันที่ได้คำเดียวโอเคใช้ได้ละนะ ไม่มีปัญหาไม่ต้องเป็นห่วงเลยรู้ลมหายใจเขาออกอย่างเดียวใช้ได้ละกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตมาอยู่กับกายโยมได้อมตะแน่นอนนะ
ทหารตำรวจผู้จำเป็นต้องฆ่าคนบาปมากน้อยอย่างไร แก้กรรมอย่างไร และคำว่าภันเตแปลว่าอะไรครับ
ภันเตแปลว่าท่านผู้เจริญ เรานำมาใช้เพื่อให้ลองไปดูอาวุโสภันเตผู้เจ้าบัญญัติพระทุกวันนี้ใช้กันผิดหมดเลยนะพระในสายวัดป่าใช้กลับกับผู้เจ้าอีกนะอาตมาอยู่สายวัดป่ามาจะ30 ปีเนี่ยนะเพิ่งรู้ว่าใช้กลับกับผู้เจ้านะเราเรียก ผู้อ่อนกว่าว่าภันเตผู้แก่กว่าว่าอาวุโสเรียกแบบภาษาไทยแต่ผู้เจ้าเนี่ยให้ผู้อ่อนเรียกผู้แก่ว่าภันเตหรืออายสมาให้ผู้แก่เรียกผู้อ่อนว่าอาวุโสหรือชื่อหรือโคตรนะเนี่ยเพราะไม่ศึกษาคำพุทธเจ้าพูดกลับกันคนละเรื่องเลยอานนท์เวลานี้ภิกษุทั่วไปเรียกกันด้วยคำว่าอาวุโสแก่กันและกันทั้งแก่และอ่อนเนี่ยโดยการที่เราล่วงลับไปแล้วไม่ควรเรียกร้องกันดังนั้นผู้แก่กว่าจงเรียกผู้อ่อนโดยชื่อโดยสกุลหรือโคตรเนี่ยหรือโดยคำว่าอาวุโสแปลว่าท่านผู้มีอายุผู้อ่อนกว่าจงเรียกร้องผู้แก่กว่าว่าภันเตหรืออายสมานะนี่เป็นอย่างนี้นั้นนอกจากเราจะบัญญัติกันใหม่เรียกกันผิดสลับกันแล้วเราก็ไปบัญญัติใหม่เช่นหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาหลวงอาหลวงลุงอะไรพวกนี้ไม่มีเยอะอยู่ในพุทธศาสนาเราต้องใช้คำพระตถาคตนะและคำตถาคตจะได้ไม่สูญหายไปไงใช่ไหมนั้นอย่างโยมไปอินเดียเนี่ยเวลาแขกเขาเจอพระเขาเรียกพันเต้พันเต้นะ ท่านผู้เจริญ นั้นเราก็ใช้ศัพท์ตถาคตนั่นแหละนะคำจะได้ไม่สูญหาย ทหารตำรวจจำเป็นต้องฆ่าคนบาปมากน้อยอย่างไรฆ่าถึง900กว่าคนอย่างโยมถ้ายังไม่ถึงนะบรรลุนิพพานได้แต่อย่าหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่นะแม้คนเดียวก็จบเลยนะ องคุลิมานฆ่ามา900กว่าคนก็ยังบรรลุนิพพานได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลอะไรมากนะนั่งสมาธิให้มากเจริญปัญญาให้มากพิจารณาให้มากนะเดี๋ยวหลุดพ้นเอง
ตามพุทธวจนะพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนเรื่องการรับประทานอาหารอย่างมีสติหรือไม่ว่าต้องทำอย่างไร บางแห่งสอนให้เคี้ยวหนอรดหนอกลืนหนอ เนื่องจากอาหารที่นี่อร่อยมากจึงรับประทานบำรุงกิเลสไปแล้ว ขอความเมตตาพระอาจารย์ชี้แนะเพื่อแก้ไขในจุดนี้ครับ
ไม่ได้ลองฉันด้วย <laughs> จะได้ช่วยวิเคราะห์ <laughs> นั้นอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะว่าโภชเนมตัญญุตา ก็ชื่อว่ามีสติในการขบฉันนะ ส่วนเคี้ยวหนอคืนหนออะไรไม่มีพวกนี้แต่งขึ้นนะ พวกหนอหนอนี่มาจากพระพม่าที่ไม่รู้พุทธวจนะนะก็บัญญัติกันเองนะเราก็สอนกันมายาวเลยนะนั้นพวกอภิธรรมอะไรพวกนี้ก็ปรุงแต่งขึ้น12เล่มของอภิธรรมนี้แต่งใหม่นะก็ อาหารอร่อยไม่เป็นไรดีแล้วนะแต่กินให้พอดีแล้วกันคือมีท้องพร่องอยู่เล็กน้อยนะโยมลองเวลาทานอาหารเนี่ยลองทานโดยไม่คิดเนี่ยนะจะรู้สึกว่าหมดความอร่อยไปเยอะเลยนะเวลาทานเนี่ยคนเราจะคิดเยอะเลยฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่เยอะเลยลองรู้สึกแค่การเคี้ยวการกลืนการรับรู้รสพอคิดมาปุ๊บรีบวางคิดปุ๊บรีบวางปุ๊บอย่างเนี้ยนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะเวลาเราตัดความคิดเรื่อยๆเนี่ยพระเราจะรู้สึกเลยว่าจุดที่หลุดออกไปคิดมากที่สุดก็คือจุดที่นั่งฉันอาหารอายนะทางลิ้นเป็นอายนะที่แรงที่สุดในบรรดา5อายนะของกายลองสังเกตเพราะอะไรรู้ไหมพุทธเจ้าจึงบัญญัติตรงนี้ว่าถ้าเราคุมกับพลีกาลาหารเนี่ยจะได้ถึงอนาคามีบุคคลเอ๊ะทำไมลิ้นมันเก่งถึงขนาดนั้นนะ ว่าคุมตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยละอีก4ที่เหลือได้เลยเพราะว่าเวลาตาเห็นรูปชอบเนี่ยหูชอบด้วยไหมไม่เกี่ยวจมูกชอบด้วยไหมก็ไม่เกี่ยวจมูกได้กลิ่นหอมหูอยากได้ด้วยไหมไม่ตาก็ไม่อยากแต่ลิ้นเนี่ยเวลาตาไปเห็นอาหารลิ้นก็ขอด้วยนะจมูกได้กลิ่นหอมๆอาหารนะลิ้นขอด้วยใครมาพูดเรื่องมะนาวเปรี้ยวนะส้มตำนี่อร่อยก็ขอด้วยลิ้นขอด้วยลิ้นเนี่ยขอพ่วงด้วยทุกอายนะเลยเห็นความสำคัญของมันนะพระเจ้าบอกคุมลิ้นอย่างเดียวเนี่ยอนาคามีบุคคลนะ นี่เป็นประเด็นที่แปลกที่ จะไม่มีใครสอนเราตรงนี้นะ
ข้อสุดท้ายนะครับ เวลากลับไปปฏิบัติเองที่บ้านควรนั่งสมาธิเดินจงกรมแต่ละครั้งใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อให้เกิดวินัยในตนเองครับ
อ๋อจะเอาน้อยสุดไหม เพื่อไม่เบียดบังเวลาของเราพระเจ้าบอกว่าถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่านะอาตมาบวชมาเนี่ยถ้าวันหนึ่งอาตมารู้ลมหายใจแค่ลัดนิ้วมือเนี่ยพระเจ้าบอกคุ้มค่าเข้าสุขญาติโยมแล้ว เห็นนะ นี่ขอน้อยมากเลยนะนี่ขนาดขอภิกษุนะอย่างนิดเดียวนั้นนะโยมคงจะพอแบ่งเวลาให้ได้มั้ง <laughs> แล้วพระเจ้าก็ให้ทำเช้ากลางวันเย็น นะลองไปดูพระสูตรที่ให้ทำเช้ากลางวันเย็นเวลาตอบต้องมีคำพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยนะแล้วโยมเนี่ยจะไปวัดที่ไหนก็ตามพระพูดมาปุ๊บขอคำพุทธเจ้าหน่อยค่ะเนี่ยถามได้เลย <laughs> ถ้าไม่มีดิฉันไม่เชื่อดิฉันเชื่อพุทธเจ้าคนเดียวนะชาวร้านตลาดที่ประกอบด้วยองค์สามเป็นผู้ควรเพื่อจะได้ผลกำไรที่ยังไม่ได้เพื่อทำผลกำไรที่ได้รับอยู่แล้วให้งอกงามไปสามประการอย่างไรเล่าสามประการคือชาวร้านตลาดในกรณีนี้ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้า ย่อมจัดย่อมทำกิจการงานอย่างดีที่สุดในเวลากลางวันแล้วก็ในเวลาเย็นเนี่ยภิกษุก็เหมือนกันนะประกอบด้วยธรรมสามประการเป็นผู้ควรเพื่อบรรลุกุศลธรรมที่ยังไม่บรรลุเพื่อทำกุศลธรรมที่บรรลุแล้วให้งอกงามยิ่งขึ้นกำหนดสมาธินิมิตโดยเอื้อเฟื้อในเวลาเช้ากลางวันเย็นนะทำวันละ3เวลาเหมือนชาวร้านตลาดแม่ค้าต้องขยันทั้งเช้ากลางวันและเย็นเนี่ยตอนเนี้ยผู้เจ้าขอน้อยไหมน้อยเนาะง่ายๆ